เอาล่ะ
จริง
คนที่แพ้นี่ได้เป็นซีดีพร้อมลายเซ็น
ใครอยากได้ไหนก็ไปแลกเอา
เอาล่ะนะคะมอบให้เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่พิมพ์มอบให้เลยค่ะ ตี๋ด้วยนะคะ ให้คนชนะไงเลือกไม่ถูกใช่ไหมตี๋ อ่ะ ของตี๋ต่อไปนะคะเดี๋ยว มอบให้ ตี๋คะ
ตี๋พอแล้วตี๋ถ่ายนานขนาดนั้นเล่า
ให้แบต
ตีถือนิ่งไปนะเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันเลยดีกว่าตี๋เดี๋ยวมอบให้
พอแล้ว อ๋อโอเค
ได้ครับ
นี่ไม่ธรรมดานะแฟนคลับตี๋
ดูสายตามันขยี้สิ
อาตี๋คะ ขออนุญาตนะคะ ต่อไป อันนี้อนัททิวแล้วก็ของตุ้ยนะคะ ได้ทุกคนนะคะแล้วก็มีลายเซ็นด้วยเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะ ชิดๆกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันค่ะเอาละค่ะและนี่ก็เป็นนะคะกิจกรรมที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะเพื่อมอบให้กับสมาชิก CP Family Club นะคะได้มีโอกาสใกล้ชิดกับศิลปินที่ชื่นชอบนะคะทั้งตี๋ตุ้ยแล้วก็นัททิวนะคะจาก AF นั่นเองค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวถ่ายภาพรวมกันนะคะให้โชว์เสื้อด้วยแล้วกัน มีลายเซ็นอยู่ด้านในด้วยนะนี่ไม่ธรรมดาเสื้อของเรา นะคะโชว์เสื้อนิดนึงเป็นเสื้อยืดนะคะ
ทีมงานฮะเสื้อเล็กไปป่ะครับ
ของคุณตุ้ยนะของคนอื่นไม่มีปัญหานะตุ้ย
คือ อยากเข้าใจว่าแฟนคลับผมจะเป็นหุ่นแบบไซส์นัททิวหรือตี๋เลยนะ
ตุ้ยแต่คนอื่นไม่มีปัญหาใส่ได้นะ
ไม่เป็นไรไว้ให้ลูกใส่เก็บไว้ให้ลูกใส่
อ่ะโชว์ถือด้วยนะคะโชว์ด้านนี้ด้วย โชว์ทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันเป็นเสื้อยืดนะคะ CP Family Club นั่นเองพร้อมกับลายเซ็นนะคะ1 2 3เชะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณแฟนคลับด้วยเอาละค่ะสุดท้ายท้ายนี้แล้วนะคะ
บ
ให้นี่อย่าเพิ่งไปเลยเหรอตุ้ยไปแล้วเหรอ
ไปครับ
ยังไม่ให้ตุ้ยไป
ผมจะตามคนนั้นไป
ตุ้ยอยู่กับเราก่อน
ยัง
ตีด้วยตีด้วย
มานี่เลย
เมื่อกี้แฟนคลับพี่แอบจับมือผมเมื่อกี้
แหม
ไอ้นี่ทีเดียวก็ยังไม่พอเหรอชอบแน่นๆอีกเหรอ ฮะ
เอาล่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้แล้วค่ะให้ทั้งสามท่านนะคะฝากอะไรถึงนะคะสมาชิก CP Family Club ด้วยค่ะเริ่มที่ตุ้ยค่ะ
ครับผมก็ เรื่องราวดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ครับถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิกครับผมนะฮะเมื่อกี้เราถ่ายกันมาหลายทีมาก
ครับผมพร้อมแล้วฮะ
นะครับผมซึ่ง ขอบอกว่าสมัครฟรีครับคุณต้องสมัครเป็นสมาชิกเท่านั้นโดยการสมัคร
ไปที่ www.cp นะครับผมเอาใหม่
ฮะ
www.cpfamilyclub.com ครับหรือว่าโทรไปที่
02 800 8000 ครับ
เอาหมดแล้วแล้วตีทำไม
แต่สำหรับตี๋จะเป็นคนเชิญชวนอย่างเดียวครับ
ถ้าใครไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้ต้องสมัครนะครับผม
โอเค เอาละค่ะขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือ